สวัสดีนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ ก็นำภาพเหรียญมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ราคาก็ 10 บาทนะคะ ปกติ แต่ว่าสร้างเป็นที่ระลึก เนื่องในโอกาสครบ 50 ปีของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ จุดกลมกั้นระหว่างข้อความก็มีจุดกลมๆ อยู่นะคะ เช่นข้อความที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ ที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 แล้วก็จะมีจุดกลมๆ กั้นนะคะ ระหว่างรัชกาลที่ 9 กับประเทศไทยนะคะ ก็เรียกจุดกลมๆ กั้นนะคะ ประกาศใช้เหรียญนี้ตั้งแต่วันที่ 5 ธัน อ๋อ ขอโทษนะคะ วันที่ 5 เมษายน 2543 นะคะ วันที่ 5 เมษาประกาศใช้ การผลิตก็ผลิตล้านหวาๆ นะคะ 1,900,000 หวา 1,900,000 หวา เศษอิดๆ อุ้ยๆ ก็ไม่พูดถึงกันนะคะ ก็มีรูปเครื่องหมายราชการนะคะ ด้านนี้เป็นเครื่องหมายราชการ ก็เรียกเครื่องหมายราชการ แล้วก็เขียนไว้ว่า 50 ปี สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ เขียนไว้ด้านข้าง เขียนว่า 15 กุมภาพันธ์ 2543 นะคะ ด้านนี้ก็มีภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายนะคะ ก็สวยงามนะคะเหรียญนี้ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อหรือว่าตั้งใจเก็บจริงๆ ก็จะหาไม่ได้นะคะ สวยงาม ก็พยายามเก็บ แม้ว่าไม่มีเหรียญจริง ก็พยายามหาภาพที่ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ อย่างน้อยก็เป็นบารมีนะคะ ก็ให้ทุกท่านพยายามสะสม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจริงๆ หรือรูปภาพนะคะ เพราะว่าถ้าว่าเราหาเหรียญจริงไม่ได้ ก็ต้องพยายามหาภาพต่างๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ก็ถือว่ามีความสุขทางด้านจิตใจแล้วนะคะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกราคา 10 บาทนะคะ เหรียญกษาปณ์นี้ราคาก็ 10 บาท เขียนไว้แล้วนะคะ เนื่องในโอกาสครบ 50 ปี สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ จุดกลมที่กั้นระหว่างข้อความนะคะ ก็มีเป็นแบบนี้นะคะ จุดกลม ผลิตก็ 1,900,000 เศษก็ 40 เหรียญได้ประมาณนั้นนะคะ ก็ถือว่าผลิตไม่มากมายนะคะ สำหรับวันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้ามาแวะเวียนกันมารับชมมั่งนะคะ สวัสดีค่ะ